ครับ
อาจารย์และอาจารย์มองตัวไทยคมเนี่ยอนาคตจะเป็นยังไงเพราะก่อนหน้านี้ที่ราคามันลงไปมากๆเห็นเขาก็พูดกันในเรื่องของว่าเงินสดมันมีค่อนข้างมาก
ก็ asset play ใช่ไหม คือ อย่างที่บอกนะครับว่า asset play อ่ะผมบอกตรงๆว่าไม่ชอบลงทุนเลยกลุ่ม asset play เหตุผลเป็นว่ามันคาดเดาผลตอบแทนในระยะ สองสาม ปีไม่ได้เลย เพราะเราไม่มีทางรู้เลยคุณต้องสวดมนต์อย่างเดียวอะว่า เฮ้ยนักลงทุนคนอื่นน่ะช่วยมามองเห็นหน่อยเถอะว่ามันมีทรัพย์สินอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไม่ค่อยชอบกลุ่มนี้ถามว่าลงทุนได้ไหมลงทุนได้
ทุกวันนี้ซื้อซื้อตัวไหนก็สวดอยู่แล้วอาจารย์
อะไรนะครับ
ทุกวันนี้ซื้อตัวไหนก็สวดอยู่แล้ว สวดมนต์
เฮ้ย มันไม่ต้องไงบางตัวเนี่ยนะ
<laughs>
คุณเคยเป็นงี้ไหมคุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมว่า
เดี๋ยวจบ เดี๋ยวจบวันที่สี่ไม่ตรวจละ
คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมว่า วี ไอ เนี่ยนะบัฟเฟตเคยพูดนะครับว่าคุณเนี่ยต้องกำไรทันทีที่ซื้อเคยได้ยินคำนี้ไหม
อือฮะ
เนี่ยมันเกิดจากการที่คุณประเมินมามาละเอียดมากๆแล้วคุณรู้เลยว่าตัวเนี้ยคุณกำไรเท่าไหร่ คือถ้าคนนี้มีมีประสบการณ์เยอะๆเป็นแบบนั้น ผมรู้เลยว่าตัวเนี้ยผมจะถือไปห้าปีกำไรปีละกี่เปอร์เซ็นต์รู้เลยรู้ขนาดนั้นเลย
การที่จะทำแบบนั้นได้ก็ต้องประเมิน valuation มันได้
ใช่ แล้วก็ต้องมีความมีประสบการณ์ด้วย คือรู้ว่า หุ้นประเภทนี้ลักษณะนี้ เออ เนี่ยมันแบบมันชัวร์มากเหมือนที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่า ว่าเอ่อหุ้นโตช้าเนี่ยผมบอกเลยไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียว กำไรเนี่ยเป็นเด้งตลอดนะครับ กำไรเป็นเท่าตลอดแต่ตัวที่พลาดคือกลุ่มไหน โตเร็วครับ
โตเร็ว
ใช่ โตเร็วเนี่ยยากนะเพราะว่า อันดับแรกหุ้นโตเร็วเนี่ยไม่ค่อยมีส่วนลดครับ ประเด็นแรก ถ้าใครก็ตามที่อยากตั้งเป้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเนี่ยคุณหลีกเลี่ยงลงทุนในหุ้นโตเร็วไม่ได้ใช่ปะ ความเสี่ยงสูงมาก เพราะอะไรเพราะ มอสไม่ค่อยมี มอสไม่ค่อยมีแล้วแสดงว่าคุณเนี่ยต้องพึ่งพึ่งอนาคตเป็นหลัก
ซึ่งกำไรของมันอย่างเดียวถ้ามันเติบโต
อย่างนี้ก็ต้องมอง forward P forward พี อี เป็นเกณฑ์
ใช่ คุณต้องแบบมองอนาคตเป็นหลักคำถามแล้วอนาคตเนี่ย คุณต้องแม่นมากๆคำถามคือพอปัญหาเนี่ยพอคุณวิเคราะห์คุณว่าธุรกิจคุณจะเห็นเลยว่าหุ้นโตเร็วเนี่ยนะคุณภาพเนี่ยมันไม่ perfect ใช่ไหม มันประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีปัญหาบางอย่างที่แบบ โดนแทรกแซงได้โดนกีดกันได้โดนแย่งได้โดนขัดขาได้นี่คือปัญหา ดังนั้นอนาคตอะมันไม่ชัวร์ แต่หุ้นโตช้าเนี่ยโคตรชัวร์ หุ้นแข็งแกร่งเนี่ยโคตรชัวร์ ผมถึงบอกว่าวันแรกผมถึงบอกว่าถ้าใครตั้งเป้า สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมยินดีด้วยล่วงหน้าเลย คุณได้แน่นอน แต่ถ้าคุณตั้งเป้า ยี่สิบ ขึ้นเนี่ยแล้วแต่คุณ ตัวใครตัวมันนะครับเพราะว่า ยากมากผมเองยังแบบ ยังลูกผีลูกคนเลยอันนี้พูดจริงเลย แต่ว่าอย่างที่บอกว่าดังนั้นในบางปีเนี่ยอย่างปีวิกฤตเนี้ยโหผมต้องรีบเลยรีบตุนไว้ก่อนตุนผลตอบแทน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อน เพราะว่าในปีหลังๆผมรู้ว่าผลตอบแทนผมจะแบบทำได้ยากมาก
<laughs>
อาจารย์วันที่สี่